Brown aluminum oxide.
ทรายพ่นอลูมิเนียมออกไซด์สีน้ำตาล มีลักษณะสีน้ำตาลและมีความกระด้างสูง ทำมาจากอลูมิเนียมหลอมเตาเผาอุณหภูมิสูง มีค่าความแข็งสูงรองจากซิลิคอนคาร์ไบด์และเพชรทนทานทนความร้อนและการสึกกร่อน พ่นผิวงานได้รวดเร็วมีความคมแต่ไม่เปราะแตกง่ายสามารถใช้กับอุตสาหกรรมที่เน้นรายละเอียด ความประณีตและความสวยงามใช้กับงานพ่นทั่วไปเช่นลอกสีลอกสนิมการเตรียมผิวก่อนงานชุบงานเคลือบผิวทำผิว แม่พิมพ์พลาสติกพ่นกระจกการแกะสลักแก้วงานตกแต่งในอุตสาหกรรมแก้วเป็นต้น